สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้กับพ่อยายนุ้ยกับพี่น้องยายนุ้ยก็มีข่าวมาอัปเดตพี่น้องบอสบอยศิริชัยแล้วก็โพสต์ยาวเหยียดแบบนี้พี่น้องจ้าแล้วก็โพสต์ว่าไม่ใช่คนรวย ผมเป็นคนทำมาหากินครับ กว่าจะได้ทุกอย่างมา ผมทำงานทุกวันเลยครับ เจ็บมาก็เยอะล้มเหลวมาก็มาก ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี แอนอรดีก็เช่นกัน พวกเราค้ากำปั้น เพื่อที่จะยืนด้วยลำแข้งของตนเอง ปัจจุบันนี้พวกผมก็ยังดิ้นรนอยู่ครับ ทำงานแบบไม่มีวันหยุดเลย ทำด้วยความตั้งใจทุ่มทั้งแรงกายแรงใจ เพื่อที่จะได้งานที่มีคุณภาพแลกเงินจากเจ้าภาพแลกความรักความห่วง ความเมตตาจากแฟนคลับ ประหยัดอดออม เก็บหอมรอมริบเพื่อให้ได้มาซึ่งทุนต่อยอดทำธุรกิจต่างๆ รองรับอนาคตของพวกเราเนาะพี่น้องจ้าแม่นอีหลีล่ะพี่น้องบอสบอยศิริชัยกับซอแอนอรดีเพิ่นเฮ็ดงานหนักซุมื้อคักอีหลีพี่น้องจ้าทุ่มเทเพื่ออนาคตในวันข้างหน้าอีหลีแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์รัวๆยายนุ้ยก็ขออนุญาตบอสบอยอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้องจ้ายินดีด้วยนะคะอีหลีล่ะค่ะตั้งแต่ฮู้จักกันมาบ่ทันเห็นบอกว่าหยุดพักสักที สุดยอดมากจริงๆ ยินดีกับลูกบอยลูกแอนด้วยจ้า ประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วขอชื่นชมค่ะ take care อ้ายกว่าจะมาฮอดซุมื้อนี้ยอมรับสู้คักจ้า ยินดีกับทุกความสำเร็จนะคะ ขอบคุณครับท่านพ่อ ขอให้มีความสุขมากๆเด้อไอดอลครับพี่บอย ขอบคุณครับ น้องเป็นกำลังใจเสมอครับ พี่น้องสุดยอดครับ คิดพ้อเห็นน้องสมัยสาวน้อยขึ้นรถบัสพ้อกันนักสู้ ผู้ยิ่งใหญ่เจริญเจริญเด้อน้องชาย บอสบอยแล้วก็เขามาตอบคอมเมนต์ take care ค่ะอ้ายอันนี้อันนี้นกพงศธรก็เข้ามาคอมเมนต์ตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ แต่มีบุญให้เกิดเป็นคนแล้วขอให้ไปให้สุดทำให้สุดๆน้องชายเก่งครับ ยินดีและภูมิใจกับผลผลิตในความขยันมานะอดทนจับมือกันสู้ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นและแข็งแกร่งของบอสบอยซอแอน อยากบอกว่าชื่นชมในตัวตนของบอสซอเก่งที่สุดค่ะน้องพี่น้องสุดยอดค่ะอีหลีบอสบอยกับซอแอนพี่น้องจ้าเก่งสุดๆทั้งสองคนเลยค่ะ ยอมรับมากๆ ไม่มีใครทำได้แบบนี้ได้หรอก ถ้าไม่ขยันอดทนอดออมประหยัดและใจสู้ไม่ยอมแพ้อะไรเลย ผู้ชายคนนี้นายบอยใจเกินร้อยรักนะคะ เด็กคนนี้ คนที่รวยคือคนที่ขยัน ความสำเร็จที่ได้มาเหมาะกับคุณทั้งสองแล้วครับ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปนะคะ แม่นพี่น้องจ้า สุดยอดค่ะอีหลีบอสบอยซอแอนผัวหาบเมียคอน จะเฮงเฮงปังปังไปหนารวยๆ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ๋าเฮงเฮงปังปังรวยๆเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย